เริ่มจากได้คุยกับพี่เรืองกิจ ในการจัดงานแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งแรก ๆ เลย เราน่าจะมีดนตรีที่เป็นแคมป์ไฟดนตรีภาคพิเศษหรืออะคูสติกนะครับ ขึ้นที่นี่
คือเรา อยาก ผสมผสาน ความ เรื่อง วัฒนธรรม อย่างมาลีฮวนน่านี่เขาเป็น นักดนตรีที่ วงดนตรีที่ ถือว่าเป็นระดับตำนานของเมืองไทย แล้วก็อยากผสมผสานกับความเป็นชาติพันธุ์กับเด็กในพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้ออกในโลกภายนอกมากนัก แล้วก็เชิญชวน คนภายนอกเข้ามาสัมผัสความเป็นสังขละบุรี แล้วก็สัมผัสศิลปวัฒนธรรมของสังขละบุรีว่ามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อจะ โชว์การแสดงครั้งนี้ครับ
ก็จะมีเพลงนะครับในแนวอะคูสติก และมีเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องได้เล่นได้ฟังกันในงานที่เราไปเล่นกันอยู่ประจำนะครับ ก็ได้ฟังในงานครั้งนี้แน่ครับ พิเศษแน่นอนครับ เรียนเชิญทุก ๆ ท่านนะครับ งานดนตรีชาติพันธุ์ที่เป็นนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะครับ ในปัจจุบัน นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่นี่คือเอกลักษณ์ นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ไม่แพ้ชนชาติใด ๆ ในโลกของ ความเป็นชาติพันธุ์ของกะเหรี่ยงมอญและพม่าครับ เชิญครับที่สังขละบุรีครับ เมืองกาญจนบุรี 2 มีนาคมนี้ครับ เจอกันครับ